พบกับเราทีมทนายความดรอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทีมดอกเตอร์กิติศักด์เนติบฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้นะครับมาแชร์ข้อกฎหมายเกี่ยวเรื่องของทุงนี้นะครับเกินวันละหนึ่งครั้งเสี่ยงติดกุกนะครับครับ มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับและน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายนะฮะจากกรณีที่นะครับมีผู้ชายรายหนึ่งเนี่ยไปทําลายร่างกายคุณป้านะครับสาเหตุเป็นเพราะนะครับไปถูกหนี้นะครับจากคุณป้านะครับแต่คุณป้าเนี่ยท่านก็ไม่ไหวไม่สามารถชําระได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีเงินนะครับผู้ชายดังกล่าวเนี่ยจึงลงมือทําร้ายร่างกายคุณป้านะครับ ซึ่งขณะนี้นะฮะคดีอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะฮะของพนักงานสอบสวนโดยเบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาแล้วนะครับตามนะครับประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องของการทำลายร่างกายและความผิดนะฮะตามพบรบทวงหนี้นะครับส่วนผลคดีเป็นยังไงน,นะฮะก็ต้องรองคำพิพากษานะฮะเป็นทางการอีกครั้งนะครับจากการณีนี้นะครับ ความผิดในข้อหาทำลายร่างกายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมีหลักฐานนะครับปรากฏบนร่างกายชัดเจนนะครับและพนักงานสอบสวนเนี่ยส่งผู้เสียหายไปโรงพยาบาลให้แพทย์วิจัยนะฮะและนําความเห็นของแพทย์เนี่ยมาประกอบจำนวนคดีนะครับแต่นะครับจะมีความผิดตามนะครับพรบทวงหนี้หรือไม่นะฮะก็ต้องมาพิจารณาข้อเท็จจริงอื่นประกอบด้วยว่านะครับ ผู้ชายที่ลงมือเก่อเหตุนั้นนะฮะเป็นบุคคลซึ่งนะครับให้สิทธิเชื่อเป็นทางการค้าปกตินะฮะตามกฎหมายหรือเปล่านะครับเจตนาลงของกฎหมายฉบับนี้นะครับมีไว้เพื่อนะครับสำหรับสถาบันการเงินนะครับหรือบุคคลนะครับรวมทั้งนะครับบริษัทที่รับธงหนี้นะครับหรือพวกเจ้าหนี้นะครับนอกระบบนะฮะเพื่อควบคุมเนี่ยไม่ให้บรรดาเจ้าหนี้เหล่านี้นะครับ ใช้วิธีการทุงหนี้ที่โหดกับลูกหนี้นะครับอุทธรณ์จากกรณีนี้นะครับเป็นกรณีศึกษาให้กับเจ้าหนี้ลูกหนี้นะครับได้ทราบถึงสิทธิ์ของตนเองในการทวงถามหนี้นะครับตามพรบ,บรทวงหนี้โดยให้นะครับทวงถามหนี้หรือติดต่อลูกหนี้นะครับหรือบุคคลซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้นะครับเพื่อการทวงถามหนี้นะฮะจะได้ทราบเนี่ยนะครับก็คือ ทวงถามได้ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อวันนะครับหา้ากฝ่าฝืนนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนข้อห้าม,มอ,อื่นๆนะครับตามพรบรทวงหนี้เนี่ยก็ยังไม่อยู่เหมือนเดิมเช่นนะครับห้ามข่มขู่ลูกหนี้ห้ามประจานลูกหนี้ห้ามทำมลายร่างกายลูกหนี้ห้ามทวงหนี้นอกเวลาแล้วก็ห้ามทวงหนี้กับบุคคลอื่นเป็นต้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเมื่อการทวงหนี้เนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับและอาจมีการบังคับใช้กฎหมายคาดเคลื่อนจากเจตนาของกฎหมายนะครับก็อาจเกิดความเสียหายแก่เจ้าหนี้นะครับซึ่งไม่ได้เป็นบุคคลซึ่งให้สินเชื่อทางการค้าปกตินะครับดังนั้นนะครับในความเห็นสุดโต่งแล้วเนี่ยก็คือการให้นะครับผู้อื่นยืมเงินครั้งต่อไปเนี่ยเจ้าหนี้ก็ควรพิจารณาให้มากขึ้นนะครับ เพาะว่าเงินของท่านเนี่ยอาจจะได้คืนยากขึ้นนะครับและก็สมเสียที่จะถูกลุกหนี้เนี่ยแจ้งความกลับได้นะครับครับผมเองก็ขอเป็นกําลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกําลังใจนะครับทางสภาบรรดาความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร์กิติศักดิ์เนติบุตรไทยทนายวิถีพุทธและทีมธนายความสวัสดีครับ